ค่ะแฟนคลับและลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ชื่อกุ้งเขมมิกานะคะ ชื่อตามบัตรประชาชนว่าคุณหญิงตบนมณสงขลานะคะ แล้ววันนี้นะคะพี่กุ้งก็นำเอกลักษณ์ของพี่กุ้งนะคะ มาให้แฟนคลับและลูกค้าทุกท่านชมนะคะ บางคนก็อาจจะไม่รู้นะคะว่าพี่กุ้งนะคะมีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนคนอื่นนะคะ เพราะอาชีพตบนมของพี่กุ้งนะคะ สมัยก่อนพี่กุ้งจะใส่ผ้าถุงคอกระเช้าและผ้าคลุมไหล่นะคะ นี่เลยค่ะคอกระเช้าสวยงามมากมายที่สุดนะคะ แล้ววันนี้นะคะพี่กุ้งก็อยากจะบอกทุกคนนะคะ เสื้อผ้าอาภรณ์นะคะ ทุกอย่างนะคะของเรามีเอกลักษณ์อยู่แล้วนะคะ อยากให้หันกลับไปใส่คอกระเช้ากันนะคะ คุณจะได้รู้ว่า โอ้โห เสื้อผ้าของเรานะคะ สุดหรูค่ะ ผ้าพันคอนะคะมีมากมายนะคะ แต่ตอนนี้นะคะพี่กุ้งก็ใส่เป็นกระเช้าไฮโซนะคะ เพราะมีผ้าพันคอที่เป็นของแบรนด์เนมนะคะ แล้วก็มีปิ่นโตทองคำนะคะ ถือนะคะเป็นกระเป๋าแทนนะคะสำหรับวันนี้อยากบอกแฟนคลับและลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ว่าไม่ต้องกังวลนะคะ เอ๊ะทำไมวันนี้พี่กุ้งแต่งตัวนะคะ ธรรมชาติเกินไปหรือเปล่า อยากจะบอกนะคะว่าจริงๆ แล้วพี่กุ้งแต่งอย่างนี้นะคะ มาเป็น 10 ปีนะคะ เพิ่งจะแต่งสวยงามนะคะ อยู่นะคะ เพราะออกรายการทีวีเพราะโกอินเตอร์นะคะ วันนี้อยากบอกทุกคนนะคะว่าเอกลักษณ์ไทยนะคะ สวยงามมากมายที่สุดจริงๆค่ะ เด่นดังรวยนะคะ